พี่อ้อเป็นคนชอบทานไข่เจียวนะคะ วันนี้พี่อ้อก็มีเมนูไข่เจียวใส่ไข่มดแดงมาฝากทุกคนกันค่ะ มีความรู้สึกว่าปีนี้ไข่มดแดงก็จะมีราคาแพงขึ้นจากปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วพี่อ้อเคยซื้อนะ ไข่มดแดงกิโลกรัมละห้าร้อยบาทค่ะ ก็คือขีดละห้าสิบบาทนะคะ แต่ตกมาปีนี้กิโลกรัมละหกร้อยบาทค่ะ อยากจะเอามาใส่ไข่เจียวค่ะ ก็เลยตัดใจซื้อมาขีดหนึ่งในราคาหกสิบบาทนะคะ เราก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะใช้ไข่ไก่สามฟองนะคะ ก็จะตอกไข่ใส่ลงไปในชามก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสนะคะ พี่อ้อชอบที่จะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็รสดีค่ะ ส่วนใครชอบที่จะปรุงรสด้วยอะไร อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ เอาที่เราชอบเลยค่ะ แล้วเราก็ตีให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ ก็ตีให้ไข่เขาขึ้นฟูนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ไข่มดที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปเลยนะคะ วันนี้พี่อ้อก็ซื้อไข่มดแดงมาหนึ่งขีดค่ะ ก็ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ พร้อมกับต้นหอมซอยนะ ก็จะได้มีรสชาติที่อร่อยมากขึ้นนะคะ ไข่เจียวไข่มดแดงเนี่ยพี่อ้อชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราทานเนี่ยก็จะมีความกรุบของไข่มดแดงนะคะ มันเหมือนเวลาเราเคี้ยวเนี่ยมันจะแตกในปากนะ <laughs> ก็มีความรู้สึกว่าเคี้ยวอร่อยดีนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเล็กน้อยนะคะ ก็รอจนกระทะเขาร้อนสักนิดนึงค่ะ การเจียวไข่นี่ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ เอาตามที่เราชอบ เอาตามที่เราถนัดเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วเนี่ย พี่อ้อก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ส่วนตัวพี่อ้อเนี่ยจะชอบทานไข่เจียวที่มีความหนานะคะ หนาแล้วก็นุ่ม กรอบนอกนุ่มในค่ะ พี่อ้อก็จะใช้วิธีที่ทำให้เขาเป็นชั้นๆนะคะ โดยวิธีการที่เรายกไข่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ ไข่เขาไหลออกมาจากตรงกลางนะคะ เนี่ยแบบนี้ก็จะทำให้มีชั้นที่หนาขึ้นค่ะ ไข่เจียวก็จะมีความหนาความนุ่มนะคะ แบบนี้นะ เวลาเราทานไข่เจียวหนาๆเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเคี้ยวได้เต็มปากเต็มคำนะคะ พอด้านล่างเหลืองดีแล้วเราก็กลับด้านนะคะ ไข่เจียวก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ เป็นเมนูคู่ครัวไทยมาช้านาน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนไทยทุกคนก็จะทำไข่เจียวเป็นนะคะ เวลาที่พี่อ้อทำไข่เจียว พี่อ้อก็ไม่ชอบที่จะใส่ไข่ไก่อย่างเดียวนะคะ ก็ชอบที่จะใส่ผักหรือว่าใส่นู่นนี่ลงไปด้วยนะคะ อย่างพวกไข่เจียวแหนม ไข่เจียววุ้นเส้น ไข่เจียวหมูยออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นไข่เจียวเต้าหู้ ไข่เจียวไข่มดแดง หรือไข่เจียวดอกแคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ชอบที่จะใส่วัตถุดิบอย่างอื่นลงไปด้วยนะคะ คือไม่ชอบที่จะทานเป็นไข่เจียวเปล่าๆนะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเนาะ สำหรับไข่เจียวไข่มดแดงเนี่ย ทานกับซอสพริกอร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมยังไม่เคยทำเมนูนี้ ก็ลองซื้อไข่มดแดงมาทำไข่เจียวดูนะคะ เพราะว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ไข่มดแดงก็เป็นของที่ค่อนข้างหายากนะคะ นานๆก็จะมีมาขายสักทีนึงค่ะ พอเจอพี่อ้อก็รีบซื้อเลยนะคะ สำหรับวันนี้พี่อ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ